โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งอีหยังนี่ตำบักฮุง ตำบักฮุงแล้วก็ขนมเส้นทอดปลาไซมอนแล้วก็ ทอดอีหยังก็ละอันหมูสามสั้น พุ่นน่ะข้อกับห้องรัดเอาเด้ได้ยินว่าออกโอ้ยนั่นขี้กระติกมันดีใจนะมันได้กินตำบักฮุงแหมแล้วก็ข้าวเกรียบข้าวเกรียบแล้วก็มีอันยังก็อันอันช็อกโกแลตนมปั่นโบเลยสมัยแต่ละมีผัก นี่แหละหิมะกินบัดที่นี่พี่น้อง พี่น้องมีเท่านี้แหละอาหารยายชมพู่มือนี่แบบว่ามันฮ้อนอีหลีอีหลอนี่กินแบบเป็นสีมันสุดยอดไหมจ้าหิมะลุยลุยพี่น้องเจ๊พี่น้องบอกเลยสมัยแต่ละปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูเลยสมัยแต่ละหิมะพี่น้องเอ้ยอันเจ๊พี่น้องเจ๊ไปอันหิมะกินตำบักหุ่งน้ำกันอันดับแรกมาซื้อเลขที่จริงไงผู้ขายลอตเตอรี่หมดแล้วเด้บัตรที่เมื่อวานได้มาใหม่เออเมื่อวานได้เลขเด็ดมาใหม่ผู้ใดอยากได้เลขเด็ดแอดมาหายายชมพู่ด้วยกันเด้อเลขตกหล่นก็มีแบบแฟนคลับจองแล้ววันนี้เพิ่นคืนมาไม่จ้าเพิ่นบ่มีเงินจ่ายเพิ่นก็คืนมาเนาะจ้าเนาะก็เอามาขายต่อกันว่าล่ะเอ้า เพื่อนแฟนคลับอยากได้เนาะจ้าเนาะเลขใดที่แบบว่า คนไหนชอบก็แอดมาได้จ้าเด้อสิบอกอันบอกยายชมพู่ยายผู้สิหาให้ มาเลยสมัยแตนเลยใครชอบเลขใดก็บอกมาเลยจ้าเด้อ มีเลขตกดนแล้วก็มีลอตเตอรี่อันที่แบบว่าเพิ่นเอิ้นหยังก็เลขดังไหมจ้าเลขดังเลขอันผู้ใดอยากได้แอดมาหายายชมพู่นะจ้าเด้อหิมะบัดที่นี่ลุยลุยพี่น้องพี่น้องตำบักฮุงเห็นบ่ตำบักฮุงตำบักฮุง ผู้ใดอยากซื้อทองกับมาเจ้าผู้ขายทองนั่นสิบอกให้ ยังผู้ขายทองด้วยนะเธอเห็นบ่ มันเลิศสมัยแต่ในตำบักฮุงมีผักพร้อมพุ่นน่ะ ผักอะเต็มเลย ผู้ใดอยากซื้อทองทองไทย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 ผู้ใดอยากได้แอดมาหายายชมพู่ด้วยจ้ะทองแท้เด้ว่ามันทองปลอมได้ทองแท้ทองแท้จริงๆเนี่ยทองจริงๆเนี่ยทองแบบยายชมพู่ใส่เนี่ยเห็นไหม ผู้ใดอยากซื้อทองผู้ใดอยากแบบว่ามีทองใส่ผู้ใดอยากไปซื้อของขวัญให้ญาติพี่น้องให้ละอ่อนเกิดไหมเด็กน้อยเด็กเล็กบ่ แอดไลน์มาหายายชมพู่ รับรองไม่ผิดหวังซื้อของกับยายชมพู่บ่มีผิดหวังนะจ๊ะเด้อชีวิตช่วงนี้จากพี่น้องสุขูสู่คน ชื่นใจ อันนี้แม่ ไอติมช็อกโกแลตปั่น ไอติมช็อกโกแลตปั่นใส่ใส่ไอติมแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ใส่นม ใส่นมยายชมพู่ยายชมพู่ใส่นมเยอะๆยายชมพู่ใส่นมเยอะๆ <laughs> เลยสมัยแต่เลย พูดพ่อใหญ่ห่อนแห้งพ่อใหญ่เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วแล้วอันเฮ็ดงานสวนงานหยังแล้วแล้วเศร้าหาบหาบบ้านหมาน้อยขึ้นไปนอนที่เฮียนพุ่นขึ้นไปนอนรับแอร์ที่เฮียนพุ่นเปิดแอร์ทั่วเฮียนได้นี่คันว่าเปิดแอร์อยู่บ่ได้มันฮ้อนสามสิบสามองศาพี่น้องเอ้ยฮ้อนเฮียแตกเฮียสักขนาดสิบเก้าองศาก็ฮ้อนแล้วบัดนี้มาสามสิบสามองศาพี่น้องเอ้ยไปตากผ้าชั่วโมงเดียวแห้งนี่หลี แล้วก็นั่งดีๆก่อนส่วนที่ได้กินเนี่ยว่ามันลีลาดิยายชมพู่แสงจันทร์นี่แหละไม่ใช่ลีลานะเธอยายชมพู่แสงจันทร์นี่แหละหิมะผู้ใดอยากซื้อทองผู้ใดอยากซื้อขนมเส้นนี่ขนมเส้นยี่ห้อยายชมพู่นี่เห็นบ่ขนมเส้นยี่ห้อยายชมพู่นี่ผู้ใดซื้อขนมเส้นผู้ใดอยากซื้อทองผู้ใดอยากซื้อเลขผู้ใดอยากซื้อลอตเตอรี่ add ไลน์มาหายายชมพู่นะจ้าเด้อผู้ใดอยากซื้อ ขนมเปี๊ยะ add ไลน์มาหายายชมพู่นะจ้าเด้อยายชมพู่เดี๋ยวนี้ยายชมพู่ขายทุกอย่างแล้วนะอืมเป็นบ่มันเลยสมัยแต่เนี้ยจ้าช่วงอันนี้เนาะอัน ช่วงโรคภัยไข้เจ็บนี่มันไปใส่มาใส่บ่ได้อยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดหาแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยหาแนวเฮ็ดผู้ใดอยากได้สินค้าตัวไหน add มาหายายชมพู่คันมีสิหาให้คันบ่มีก็บอกว่าบ่มีบ่แล้วก็กินก่อนสวบก่อนพี่น้องเอ้ยสวบก่อนนะเธอนี่บ่เป็นปลาไซมอนทอดกรอบรสชาติมันคือหยังคือจังแง่คือจังแง่คืออีปอมปิ้งเนี่ยอืมอืมกรอบ อืมอืม ผู้ใดเคยกินแง่เคยกินอีปอมปิ้งนะ เออ ปลาแซลมอนทองหลักไส้ที่มันเป็นกระดูกเนี่ยมาทอดใส่งา จุบแป้งทอดโอ้ยเป็นหนอรสชาติคือกันเลยกับแง่กับปอมอีหลีอืมกินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลยตอนมันนี่บ่ได้หนึ่งข้าวเหนียวไง มันกรอบ กรอบมาก เพื่อกินขนมจีนสั่งมา มันเลิศ มันเลยสิสูบสิในเบิ้ง อืม ผักเดี๋ยวแป๊บนึง มันละแซ่บไปหน่อยแซ่บไปหลีแซ่บไปหลีหรอนี่ มันละกรอบ ฟันด้วยเหรอ อืม อืม ตัวผู้ อืม อืมเสียงหน่อย เสียงข้างบ้านได้นี่ มันก็อยู่นี่เสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มข้างบ้านอืม มันเขาขากันบ่ บ้านน้องเฟียดติดกับญาติบ้านยังพูดไหมได้ยินเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเมื่อคืน คันแม่นบ้านเขานี่พักกันแห่ไปแห่เบิ้งเลยแต่ว่าพวกฝรั่งเขาไม่สนใจกันนะ อยู่บ้านไทยบ้านไม่มันมันเกิดยังคืนนี่เขาเอิ้นนั่น รถโรงพยาบาลรถ อีแอนอีแอนอีแอนมาเลย คันเป็นบ้านเขาเกิดยังคืนบ้านข้างๆพักกันแห่กันไปเบิ้งนะ ฝรั่งกับคนไทยเขาบอกคือกันเนาะ อืม เหรอไม่ละแซ่บ คนไทยเขาเอิ่มไทยมุงมา พี่น้อง กลางบ่ ท้องหน้าสั้นเป็นมันบ่ สิกินให้เบิ้ง ยากับพริบตาเด้อ อืม อืม แซ่บ แซ่บเลยเหรอ แซ่บตาบอก กรอบ ทอดกับกรอบมีกลางมันกินได้ไหม ข้างกันแล้วกินเลย อืม ทั้งกินทั้งข้าง ผู้ใดอยากกินขนมเส้นยี่ห้อยายชมพู่ แอดมา เส้นยาวเส้นยาวเป็นสิบกิโล เส้นยาวเลย ขนมเส้นยังไม่เส้นยาวครับขนมเส้นยาวจะพูดนี่แหละ เส้นยาวอีกป่ะบ่ขาดเส้นบ่ขาดมันนิ่มมันนิ่มอร่อย อือหือ อืมดูดแห้งไหม ชีวิตสตา เขาเกียบ อืมเขาเกียบ มา เขาเกียบกุ้งเขาเกียบกุ้ง แค่เผ็ดอ่ะอืม อืม อืม แซ่บ อืม ไม่อยากพลาด ส้มตำเผ็ดๆกินกับอันนี้ไหม แห้งเผ็ดตึม เพื่อได้ยังก่อนล่ะ อันผักแพรวผักแพรวเอาไปปลูกขึ้นง่ายๆเนี่ยจะบอกให้ ปลูกในสวนอ่ะไปเสียบเสียบเสียบบดขึ้น ขึ้นง่าย อันนี้ผักแพรวนี่ผักอันนี้ยังก่อนล่ะผักอันไผ่บ้านเฮานี่ไหม อืม มีสามชั้น อืม แซ่บ เผ็ด ไม่มันหนังไม่มันพฤหัส มันพฤหัส อย่าลืมมาซื้อเลขกับยายผู้ เลขดัง อีหลีเด้เลขดัง เลขดังเลขอัน เลขดังเลขอันหลายครั้งเนาะบริพวกที่ซื้อใต้ดินได้จังไหนล่ะสิได้ซื้อบ่ล่ะคันบ่ได้ซื้อมาซื้อลอตเตอรี่น้ำใจพูดเด้อ อืม ผู้ใดซื้อหวยใต้ดินบ่ได้ มาซื้อลอตเตอรี่กับยายผู้ เลขอันเลขดังมีอยู่ เลขอันเลขดังมีมีมี แอดมาแอดมา อืม เลือด อืม แซ่บ บักเขีย บอกได้อีกแล้ว บอกก็เสีย บอกทุกงวดนก ไม่ออก อืมไปลองไหม มึงเอามึงเอา อืมกรอบครับ เกี่ยวกับหุ้มเข่ากันดีค่ะ เฮ็ดนั่น ถ้าสิไปเที่ยวเมืองไทยเพิ่นให้กักตัวสี่สิบมื้อบ่บาทเพิ่นให้กักโดนแท้ กักตัวสี่สิบมื้อจ่อยพอดีเนาะ มันต้องกินหยังอ่ะ กินแต่อาหารกักตัวในโรงแรมอ่ะ บ่แซ่บ อืมออกไปใช้บ่ได้เนาะ สั่งแต่อาหารมากิน ก็สิจ่อยแองแมงอยู่หั่นบางคนก็ก็สิอ้วนอุ้ยตุยอยู่เนาะ <laughs> กักตัวสี่สิบมื้อไปเที่ยวบ่ได้เที่ยวไปมัวแต่กักตัวอยู่นี่โอ๊ยอยู่บ้านดีกว่า ไม่ใส่มาใส่มัวแต่กักตัวไม่ต้องทำมาหากินเลย แม่ไม่ให้ประชาชนอดตายสั่งแห้ง นี่เนาะ มัวแต่กักตัวมัวแต่ปิดประเทศอยู่หั่น ต้องทำมาหากิน นี่เนี่ย อืม ครับ ต้องไปเที่ยวน่ะ ต่างประเทศต่างประเทศ อืม อือ อยู่แต่บ้าน กินส้ม ถ้าเพิ่นเปิดประเทศไปเที่ยว อันนักท่องเที่ยวเอาเงินเข้าประเทศ สับพันแล้วเนาะ ทุกคนก็สิมีรายได้มีเงิน อืมไหลมาเทมาบัดนี้บ่มีนักท่องเที่ยวบัดทีนี้ ขายหยังก็ยากเฮ็ดหยังก็ยากเนาะอันเราถึงเมืองท่องเที่ยวกันเถอะ แซ่บอืม กินทั้งเว้าทั้งว่า ให้เว้านะ ไม่ได้ปากกึกเนาะ ก็บอกตามข้าวตามกระแสมัน ได้ให้กระแสตกคือว่า แม่นบ่ อืม กระดูกอ่อน เห็นปะ กระดูกอ่อนนี่นี่ จะกินกระดูกอ่อนมั้ยนี่ มันกระดูกอ่อนหรือกระดูกแข็งเนาะนี่เนาะ กระดูกอ่อน กระดูกแข็งแล้วนี่ ผู้ใดส่งเมสเสจมา กระดูกอ่อน แถวไม่กินมาเลยเนี่ย ห้าสิบเอ็ดแล้ว แถวมีขบอยู่ แต่ว่า ฟันในจะพูดน่ะ พอครบสามสิบสองเลย ไม่ใช่สามสิบเลย เพราะว่าเพื่ออย่างก็แขวคุดพัฒนาขึ้น แขวนั่นนะ แขวครั้งนี้ ที่ว่าแขวเนี่ยกับเพื่อนเพื่อนมันไม่ได้ขึ้นเลย ห้าสิบเอ็ดแล้ว นี่สามสิบเหลี่ยมแขว เฉพาะคนประกอบสามสิบสอง มันจะขาดจนเกินนะ เป็นสั่น อย่าลืมนะเพื่อนที่ซื้อทองมาซื้อทองแล้วเมียไปพูดเด้อ นี่ผู้ขายทองนะไม่ใช่บอกเลย เป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัวแล้ว มันเลิศนะเพชรให้พี่น้อง เพชร เพชรอีหลีเหรอเนี่ย มาเลย แก้เผ็ด แก้เผ็ดแก้เผ็ดข้าวเกรียบ อืม อืม มันเลิศ อืม กินข้าวเกรียบเนี่ย นึกถึงเป็นพัทยา ไปเที่ยว กับคนในพัทยา นี่ผู้จะมักซื้อข้าวเกรียบมากิน ถุงละยี่สิบบาทเพื่อนอันหาขายอืม อืม แบบ อืม ทางคือความมันแซ่บอ่ะ อืม ทองหลักไส้ ปลาแซลมอน ชุบแป้งทอดใส่งากรอบ ทอดเองแซ่บ